หม่ามี้ เลเชลจะตาบอดเหรอ
ไม่ค่ะ มามีจะไม่ปล่อยให้หนูตาบอดเด็ดขาด เดี๋ยวมามีพาหนูไปผ่าตัดแล้วหนูก็จะกลับมามองเห็นเหมือนเดิมนะลูก
กำไลเนี้ยมีพลังวิเศษนะ ถ้าเราใส่มันไว้ เวลาเราเดินมันจะส่งเสียงดังไล่ภูตผีให้หนีไปได้ คุณมาดูนี่สิ คุณรู้จักภาพโมนาลิซาไหม เขาว่ากันว่านะ เวลาที่เราจ้องตากับโมนาลิซาแล้วเนี่ย ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหน เราจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันมองตามเราอยู่ตลอดเวลา
นี่คือภาพ Portrait of Beauty พ่อเธอวาดมันขึ้นมา ตอนนี้มีเศรษฐีคนหนึ่งขอซื้อภาพทั้งสองภาพ แต่ยังไงลุงก็ขออนุญาตเธอก่อน
แล้วเราจะได้เงินเมื่อไหร่คะ
มามี
คุณดูรอยแตกพวกนี้สิ คุณน่าจะสนใจหน่อยนะ ถ้าคุณจะขายภาพพวกเนี้ย
นายเฉิงหนูอยู่ข้างในหรือเปล่าลูก
ผมอยากรู้จริงๆว่าใต้ภาพนี้มันมีอะไรกันแน่
นี่มันเกิดเรื่องอะไรเนี่ย
เฮ้ยคุณจะทำอะไรอะ
ก็เรื่องทั้งหมดมันเกิดเพราะเรื่องเหี้ยพวกนี้ไม่ใช่หรอ กูไม่ใช่ลูกมึง